อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม
กับข้าวเด่น เย็นนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
นะครับเอาคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับสวัสดีฮะโอ้โหต้อนรับเข้าสู่รายการยกโขยงกับข้าวเย็นนี้นะฮะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็อยู่กันที่ตลาดสดวัดคูหานี่โอ้โหมีบริการ เดลิเวอรี่ ด้วยนะฮะโอ้มีไปส่งตามที่ต่างๆด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองของปลานะฮะเพราะฉะนั้นเมนูที่ผมจะทำเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับปลาหน่อยนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองรู้จักกับเมนูที่มีชื่อว่า ผักคล่าปลายำโอ้โหเมนูนี้ผม ผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะเคยได้ยินเหมือนกันแต่อยากจะลองดูว่าเฮ้ยกันที่เขาบอกว่าไอ้ผักคล่าปลายำเนี่ยมันทำยากเหลือเกินอยากจะรู้ทำยังไงวันนี้ผมจะไปพักที่บ้านมะขวิดอะดิเออแล้วจะมีพี่ที่เขาเชี่ยวชาญอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาจะพาผมทำแต่ว่าตอนเนี้ยผมต้องไปหาซื้อวัตถุดิบก่อนนะฮะมาตลาดสดวัดคูหาทั้งทีนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมไปเดินหาซื้อก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวนัดพี่เอกไว้ด้วยนะเดี๋ยวไปเจอพี่เอกก่อนนะฮะคุณผู้ชมตามมาเลยฮะมาเลย
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อ้าว
สวัสดีครับพี่เอกครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้โหปอนโอ้โหยินดีต้อนรับเลย
โอ้โหเจอพอดีเลยหาตั้งนาน เอาโหนี่นี่ทักทายคุณผู้ชมก่อนฮะ
สวัสดีครับเอ่อผมเอกครับสุโขทัยครับเอกสุโขทัยก็ได้
นี่ เอกสุโขทัยนะมาสุโขทัยก็ต้องไว้ใจเอก
ใช่ ใช่
อันนี้อยู่ร้านอะไรอะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านปลา
นี่ร้านปลา
ปลาเจ๊ไข่เจ๊ไข่ปลาสด
เจ๊ไข่เจ๊ไข่ปลาสด
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือผมมันจะทำเมนูผักคล่าปลายำ
แล้วใช้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุกดิพี่เอ
อ๋อโอ้เจ๊ไข่มีปลาดุกไหมฮะ
อ
ค่ะนี่ค่ะปลาดุก
อ๋อ
ปลาดุกอยู่นี่เลยนะครับโอ้โห
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าโลละหกสิบบาท
โลละหกสิบบาท
โลหกสิบบาทอันนี้น่าจะได้ โลได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยว
ได้ค่ะ
โลนึงก็พอแล้วนะฮะไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะอะไรแต่แค่อยากรู้ไงคือผมเนี่ย
พอไหมปอน
ไม่รู้ว่าเอ๊ะผักผ้าปลายำเนี่ยมันทำยังไงแค่อยากจะลองดูรสชาติเป็นยังไงเคยได้ยินไหมผักผ้าปลายำไม่เคยโอ้ยตายแล้ว
อ๋อ <laughs>
เจ๊ไข่ว่าไงผักผ้าปลายำ
เคยไหมฮะ
ค่ะเคยได้ยินค่ะ
เอาเคยได้ยินเหรอแล้วเขาใช้ปลาอะไรอ่ะ
อ๋อ
ถ้าใช้ปลาดุก
ปลาดุกนะต้อง
ใช้ปลาดุกเหรอฮะ
ค่ะ
เป็นปลาดุกไหมผักผ้าปลายำ
อ่าปลาดุกอ่าส่วนมากจะใช้ปลาดุกย่าง
ส่วนมากเขาจะใช้ปลาดุก
อ๋อเอาปลาดุกนี้ไปย่างเหรอฮะ
ค่ะ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
โอ้โหแล้ววันนี้จะทำเมนูอะไรให้เรากินนะ
ก็จะทำผักข่าปลายำเนี่ยจ้ะ
อ่ะผักผักข่าปลายำ
ใช่
เอาโอเคลองลอง
เราจะเริ่มที่ตำหัวหอม
หัวหอมเอาไปตำ
แล้วก็กระเทียมจ้า
อ่านี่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 เวลาเวลาใส่ต้องใส่เยอะหรือเปล่าเอาเอาแค่แบบว่าเราเนี่ยสองสามคนกินอย่าง
ตามเลยตามเลย
ใช่ไหม
เงี้ย นี่นะเอาใส่ไปเอาแล้วแต่อย่าไปอย่าไปบัง
เราก็จะจะตำอันนี้ให้แหลกหอม
จุดเตา
อ๋อตำให้แหลกนะฮะ
กระเทียมนี่นะเราก็จะตำให้แหลกก่อน
เนี่ยผมมาผมมาเนี่ยทีนี้
แล้วใส่อะไรต่อ
พอละเอียดแล้ว
พอละเอียดเดี๋ยวเราก็จะใส่ พริก
พริกนั่นไงพริกมีพริกหยวกกับพริกอันนี้
พริก
ใช่เดี๋ยวเราจะใส่สีแดง
เอาสีอะไรก่อน เอาใส่พริกพริกแดงก่อนนี่เขาชอบรสจัดแบบพริกแดงเนี่ยใส่เยอะไหม
สีแดงสีแดง
เอ่อถ้ารสถ้าจะกินเผ็ดมากๆก็
รสจัด
เอาแล้ว
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
ใส่หมดเลยหมดเลยเตรียมมาแล้วนะใส่หมดเลย
โหพี่เอาเหลือสักหน่อยสักสองเม็ดเอา
อ่าเหลือเหลือน้องอ่ะ
เอาเหลือเออเหลือเหลือสองเม็ดหน่อยนะ
เหลือให้เด็กมันดู
เออโหผมจะกินได้ไหมเนี่ย
จัดจ้านเชื่อพี่ดิ
ได้ไม่เป็นไรนิดหน่อย
เหรอ อ่าโอเคตำตำให้มันเข้ากันเหรอฮะ
เพราะว่าเราจะเราจะคลุกเคล้ากับปลาปิ้ง
อ่า
มันก็จะนัว
คลุกเคล้ากับปลาปิ้ง
ใช
อ่าแล้วแล้วแล้วพริกหยวกเอ้ยไม่อันนี้พริกหยวกใส่ไหม
่ เอาอันนี้อันนี้ใส่ก่อน
อ๋อใส่ก่อน
ใช่
ใส่ก่อนใส่ก่อน
อ่าโอเคโอเคโอเค
ต่อไปก็เป็น
เป็น
พริก
พริกหยวก
พริก
หยวก
พริกหยวก
หยวกพริกหยวกนี่ใส่ประมาณไหน
พริกแดงเลยนอกจากให้ความเผ็ดมันให้สีด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช
มันให้สีมันให้สี
่
แล้วพริกหยวกอ่ะพริกหยวกมันไม่ได้เผ็ดป่ะ
พริกพริกหยวกไม่
พริกหยวกให้กลิ่น
เผ็ดเผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยอ่ะเผ็ดนิด
โอเ
ให้กลิ่น
หน่อยโอเค
ค
ให้กลิ่น
เอาละ
เออ
อืม
นี่อารมณ์เหมือนแบบว่า
โอเค ยังไง
เออมันเหมือนแจ่วนะ
อ่า
มันเหมือนมันเหมือนแจ่วมันเหมือน น้ำพริกโขลกธรรมดามันไม่ใช่เหมือนน้ำพริกจ๋าตำละเอียดอ่ะ
เอาละแม่
อันนี้เราก็จะนัวด้วยน้ำยำ
น้ำยำเอาราดน้ำยำเลยเหรอ
ใช่เอาช้อนค่ะช้อน
ปลาปลาดุกยังไม่ต้อง อ่าช้อนอะไรไปช้อนช้อนช้อน
ช้อนช้อนอย่างนี้
เราต้องเราต้องคลุกเคล้ากับน้ำยำให้เรียบร้อย
ริง น้ำยำสักกี่ช้อนดีฮะ
ลองก่อนละค่ะลองก่อน
อ่ะเดี๋ยวปึ๊บ
สัก
ลองไปสาม
สามไหม
สาม
ลองไปสาม
สองอ้าว
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าป่นได้ไหมแม่แดง
สามอ่ะโอเคเอาอีกสัก
เขาเรียกว่าโขลกค่ะ
ปักไง
โขลกใช่ไหม
ใช
น้ำพ่ริกโขลก
โขลก
โขลก
ผมยังจำชื่อเมนูไม่ได้เลย ผักผ้าปลายำ
<laughs> พักพักผ้าพักผ้าปลายำ
ปลา ผักผ้า
ผักผ้าปลายำ
ใช่
เฮ้ยสบายลองน้ำยำเนี่ยเพิ่มความนัว
อ่า แล้วแล้ว แล้วปลา
ปลาเนี่ยใส่
เราจะใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ
ใส่ไปเลย ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งก่อนปึ๊บ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เอาได้เลยแม่แดงจ๋า
โอเคค่ะ
เอาละโอเค ทีนี้แหละทีนี้แหละนี่คุณทำอะไรเผ็ดเปรี้ยวหวานคุณผู้ชมฮะครบอยู่ในนี้เลยนะครับนี่คือเมนู
พักผ้าปลายำ
ผักผ้าปลายำเออนะฮะสำเนียงสำเนียงสำเนียงไม่ตรงขออภัยด้วย
ใช่ อันนี้อันนี้เรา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 จะใส่ถ้วยแล้วนะ
ใส่ถ้วยเลยฮะเอาตักขึ้นมา นี่คุณแม่
อ
โอ้ถ้วยใหืญ่
โอ้
ม
ยดูดิ
โอ้โหดีเลยดีดีอร่อยจริง
เป็นไงล่ะคุณ
อร่อยจริงไม่ได้โกหกเลย
โอ้โหเนี่ย
ยกครกเลยไหม
ยกเลย
จัดมาดิจัดมาดิโอ้โหแม่เดี๋ยวก็
ยกครกเลยไหม
สะดวกให้ผมกระโดดลงไปในครกไหม
โอ
ใจเย็นเย้
ยคุณจะไหวไหม็ล่ะ
น
นี่ โอเคประมาณนี้แหละ
ใช่
เอาให้หมดเลยนะ
ทั้งหมดที่คุณจะไปทิ้ง
อืมไม่ได้เอ
จะไปทิ้งไว้ให้ใคร
อนี่นะแต่งหน่อยแต่งอ้าวโอ้โห
อืม
นี่
เฉียบขาด
โอเคไหม
นี่ไง พัดผ้าปลายำ
สุดยอด
นี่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 
อร่อยจริงๆ
โอ้โห
สุดยอดขอบคุณแม่แดงครับผม
โอ้แม่แดงขอบคุณมากฮะทำให้พวกเรากินเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปนั่งกินได้ไหมล่ะ
ได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวไปนั่งกินที่นู่นนะ
ค่ะ
เอางี้ก่อนบอกก่อนบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าบ้านมะขวิดเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาต้องติดต่ออะไรยังไง
ถ้าจะมาต้องต้องติดต่อมาทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เพจ
Facebook
เฟซบุ๊ก
อ่า
อ่า
บ้านมะขวิด
เข้าไปที่ Facebook บ้านมะขวิดอ่ะโอเคก็ใครที่อยากมาบ้านมะขวิดก็นี่เลยนะฮะเบอร์โทรตอนนี้
ติดตามทางช่องทางนี้แล้วกัน
Facebook ก็ทักเข้ามาได้เลยทัก inbox เข้ามาได้เลยทักมาจองก่อนเพราะคิวแน่นมาก
ครับผมแน่นอนครับผม แน่นมากแน่นมาก
ที่คุณจะนอนต่อเขาไม่ให้นอนแล้ว
เฮ้ยผมขอนอนหน่อยน้องนอกหนามยากนอนหนามยาก
ไม่ให้ไม่คิวมันเต็มแล้ว
นอนหนามยาก
เราเอาเต็นท์มากางเอาแล้วกันไม่รู้ว่ามาคุยกันอ้าวโอเคเดี๋ยวนี้ส่งแม่แดงก่อนแล้วกันนะแม่แดงขอบคุณมากครับ
อ่าได้เลย โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินกับพี่อู๋ก่อนนะ
จ้ะตามสบาย
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้